สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเรามาเที่ยวกันที่เมืองลี่เจียงนะคะ เรามากับทัวร์นะมาทั้งหมด 2 วันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านไปซานะคะเป็นหมู่บ้านโบราณนะคะ ก็คือเขาพามาที่จุดที่นี่ก่อนนะสำหรับทัวร์วันนี้ เมืองลี่เจียงนี่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 2,500 นะคะทุกคน คือเราบินมาจากกรุงเทพอะแล้วมาถึงที่นี่อะแล้วมันไต่ระดับทันทีนะ บางคนก็แพ้อากาศนะคะ ก็คือแพ้ความสูงอะปวดหัวไปเลย หากใครจะมานะคะ ก็ให้เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ แล้วก็ทริปนี้คือเราไม่ได้ไล่มาจากคุนหมิงไง เรากระโดดข้ามมาลี่เจียงเลย มันเลยทำให้แบบเนี่ยแหละ มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ นี่เราได้เนื้อย่างมาหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวเมืองไปซากันดีกว่า บรรยากาศภายในหมู่บ้านนะคะ นี่ทุกคนเราจะเห็นดอกไม้นี้นะคะนี่ มีตลอดเมืองเลยนะคะ ช่วงนี้สวยมาก เรามากันในเดือนเมษานะคะ ต้นเดือนเมษานะ ฤดูอ่ะมันเลื่อนค่ะทุกคน คือตอนนี้จริงๆเมษาเขาบอกว่าจะไม่เห็นแล้วไอ้ดอกไม้สีชมพูเนี้ย แต่ว่าตอนนี้มันยังมีอยู่มันยังไม่ร่วง ก็คืออากาศมันยังเย็นอยู่นะ ก็คือว่าหากใครยังมาเที่ยวเมษาพฤษภาก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นอยู่นะคะนี่ทุกคนเราเห็นภูเขาหิมะมังกรหยกแล้ว อยู่ตรงนี้เลย นี่ ที่พรุ่งนี้เราจะไป เป็นหมู่บ้านที่อยู่แบบตีนเขาเลยนะ ตีนเขาของภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ เราก็จะมาเดินเที่ยวไปเราก็จะเห็นภูเขาด้วยภูเขาด้านหลังค่ะทุกคน ของจริงอ่ะสวย แต่ดูจากกล้องเลนนี้อ่ะมันทำให้ภูเขาดูเล็กลงไปเลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
มันมากค่ะ
ไม่แพ้ความสูงนะคะ
ไม่อะค่ะอึดถึกทนค่ะ
นี่ร้านกาแฟ มาทุกคนเราจะพาไปดูวิวบนร้านกาแฟ เขาบอกว่าเขามาถ่ายรูปวิวภูเขากันที่นี่ ไหนเรามาดูซิ อ๋อ นี่ไง เห็นวิวภูเขาตรงนี้ เห็นอยู่ไกลๆนะคะ นิดนึงแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะได้เห็นเต็มๆตา ถ้าขึ้นไหว มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือชาเขียวลาเต้นะ นี่คือชาเขียวลาเต้ แก้วนี้ 48 หยวนนะคะ ตกๆประมาณเกือบๆ200 บาท
250
250คูณ5เหรอ
ประมาณ 47
อ่ะ 250 บาท ไม่ได้กะจะกินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟเกาะอีกร้านหนึ่งที่ไกด์เขาจะพาไปนะ แต่ว่าอันนี้จะเข้าห้องน้ำใช้ได้อยู่นะ อร่อยอยู่ คนดูตัวนี้สิ
你好，可以进来拍照的。
เราเจอตัวอัปปาก้า คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้ โล่งๆ เมืองตรงเนี้ย เมืองโบราณไปซานนี่ก็กว้างเหมือนกันนะทุกคน ยาวไปนู่นเลยนะ เราถ้าจะเดินกันไม่ทั่วนะ ขนมเปี๊ยะเหรอ ตอนนี้นะคะทุกคน ทัวร์ของเราก็พามาที่ร้านกาแฟที่วิวภูเขาหิมะ นี่ข้างหลังเรานี่เลย เห็นไหมเขาจะขึ้นไปบนหลังคาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะถ่ายให้เห็นภูเขาหิมะด้านหลังนี้ ก็คือเป็นเหมือนจุดแลนด์มาร์คของคนที่มาลี่เจียงอ่ะ ก็จะต้องชอบมาถ่ายที่นี่นะคะ ที่เนี่ยอากาศเบาบางจริงๆนะทุกคน นี่ขนาดพูดอ่ะยังหอบเลยอะนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมเขาจะขึ้นไปบนหลังคากันอย่างนี้นะถ่ายกับวิวภูเขานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปกัน ดูดิ อันนี้อ่ะสระมันตื้นนะ ตื้นแค่คืบเดียวอ่ะ แต่ว่ามันได้ feel แบบเหมือนเรานั่งริมสระเลยอ่ะ นี่ทุกคนดูเห็นไหม เห็นพื้นไหม พื้นมันจะเป็นสีฟ้า อันนี้คือเขาทาสีนะคะ แต่ว่ามันให้ไว้เหมือนแบบน้ำทะเลเลยเห็นไหม สวยอ่ะ เข้าใจนะ สองข้างเลย ได้กาแฟแล้วนะ รสชาติ ใช้ได้ ก็ไม่ขมเลย รสชาติไม่ขมเลย อันนี้เป็นสั่งเป็นคั่วกลางด้วยไหม
สั่งปกติ
สั่งปกติเลยนะ อันเนี้ยของเขานะคะที่นี่ อีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าหากใครนะที่กำลังจะมาลี่เจียงนะคะถ้าทุกคนแบบบินจาก กรุงเทพอะรวดเดียวมาลี่เจียงเหมือนเราแบบนี้นะคะแนะนำเลยนะว่าให้กินยาไดอะมอกมาก่อนนะจากที่บ้านเลยกินก่อนที่จะมาก่อนแล้วก็มากินต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะจนถึงที่นี่นะคะมันจะช่วยลดแรงดันในลูกตาเรานะคะไม่ให้เกิดอาการ มึนหัว เรื่องความดันแบบว่าการปรับที่สูงกระทันหันอะ มันช่วยได้นะคะเพราะว่าตอนที่เราไปเดินเนปาลอะไปเดินเขาอะเราก็กินทุกวันเลยนะกินตั้งแต่แบบความสูงระดับ 2,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยเรากินตลอดเลยมันเรากินตั้งแต่เริ่มเดินเลยดิ มันก็ช่วยได้นะคะทุกคน มุมมหาชนนะมุมนี้เลยนะคะเขาจะขึ้นไปถ่ายรูปบนหลังคากันตรงนี้เลยค่ะจะได้วิวกับภูเขาหิมะข้างหลังนี้ มันก็จะสวย ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นละ หลังจากที่เราไป ร้านยางพาราร้าน บัวอะไรนะ ร้านหยก แล้วก็ มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาก็พาเรามาที่ สระมังกรดำ
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเดินเข้าไปอ่ะก็จะเจอเขาบอกว่า มันจะมีภูเขาหิมะน่ะสะท้อนน้ำ แล้วก็จะน้ำอ่ะมันก็จะเป็นคลื่นคลื่นลอนๆ เหมือนมังกร เขาบอกอย่างนี้คือมันพ้องกันเขาก็เลยเรียกว่าสระมังกรดำเพราะว่าสระมันสีดำ คือน้ำมันเป็นสีดำ นี่นะคะสรุปว่านี่แหละคือสระมังกรดำทุกคน แต่ว่าภูเขาหิมะมันโดนเมฆบังไปแล้วนะคะมันก็เลยไม่สะท้อนน้ำแล้ว แต่มันดูเป็นสีเขียวๆนะ ถ้า ฟ้าเปิดเห็นภูเขานะมันจะ เห็นอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยนะ เราลองกินลูกอันนี้กันพี่มาซื้อมานะคล้ายๆลูกตอนแรกนึกว่า อะไรนะ อะไรวะมะปรางอะอะไรวะ
มะยงเหรอ
มะยงชิด แต่ว่าไม่ใช่นะอะไรไม่รู้ หวานหวาน ผลไม้เมืองจีน เอ้ยมีเมล็ดด้วย สรุปว่ามันลูกอะไรวะ อ๋อลูกไอ้นั่นไงลูกที่มัน ขนมที่เราจะซื้อที่เราซื้ออะ
พุทราเหรอ
ไอ อะไรอะที่เขาจะชอบกินที่มันสีน้ำตาลน่ะ
พุทรา พุทราจีน ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะไม่แน่ใจ
ใครรู้ช่วยบอกหน่อย
<laughs> ที่นี่นะเขาจะมีแบบว่าให้เช่าชุดแต่งหน้าด้วยนะนี่เห็นไหมก็จะมีร้านเช่าชุดจีนอะที่เขาจะชอบ เช่าแล้วก็พร้อมช่างแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย ดีสวยอยู่นะทุกคน ร้านเช่าชุดเยอะมากทุกคน ยิ่งเดินก็ยิ่งเจอนี่ เป็นแถวเลย คือเช่าแล้วสามารถใส่ชุดนั้นนะคะแล้วก็เดินถ่ายรูปได้ทั้งคืนเลยนะคะที่นี่ชื่อเมืองเก่าลี่เจียงค่ะทุกคนดูในแมปเมื่อกี้เนี่ยแหละตอนไกด์พูดไม่ฟังนะ <laughs> เข้ามาดูในแมป ใหญ่มากทุกคนดูในแมปนะยังไม่รู้ว่าจะ
4 โลอ่ะ เส้นผ่า
โห ก็ดูใหญ่จริงนะทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะว่าภายในเมืองเก่าลี่เจียงนี่มีอะไรบ้างนะ เมืองเก่าลี่เจียงแห่งนี้นะคะทุกคนเก่าแก่กว่า800ปีแล้วนะคือเป็นเมืองเก่าของจริงของสมัยชนเผ่าหน้าซีแล้วนะแต่ของคนจีนอะสมัยก่อนนะคะเขาก็อยู่ที่นี่กันจริงๆเนาะแล้วก็เมืองนี้นะคะได้ขึ้นเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะ มันก็สวยจริงแล้วก็ใหญ่จริงด้วยแหละทุกคน ตอนนี้เราก็เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคนมันก็ยิ่งมีร้านค้าอะไรเนี่ยมากมาย เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเมื่อกี้มันคือต้นทางใช่ไหม มันขนาดต้นทางก็เยอะแล้วใช่ไหมเข้ามานี่ก็หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนี่มันไม่ได้มีแค่ซอยนี้ซอยเดียวนะมันมีหลายซอกซอยนะมีแบบหลายซอยเลยเดี๋ยวเราจะลองเดินดู ไหนลองชิมดู ไงอร่อยไหมคะ
หวานชื่นใจค่ะ
อร่อยกว่าประเทศไทยไหม
อร่อยมาก
จริงเหรออร่อยกว่าไทยเหรอ รสชาติเหมือนประเทศไทยเลยค่ะ <laughs> เหมือนประเทศไทยเลย ทุกคน ดูนี่ หัวไชเท้าอัมเบลเลอร์เลยอ่ะ ของปลอมหรือของจริง ของจริงไหม โอ้ ของจริงนะเนี่ยทุกคนอัมเบลเลอร์เลยอ่ะ อุ้ย จริงด้วย น่ารักดีนะ เอามาเรียงเนี่ย โอ้ อันนี้น่ากิน โอ้ ในนี้เป็นศูนย์อาหารเลยค่ะ
กินอะไรก็ซื้ออย่างเงี้ย เอาเผ็ดไหม
เผ็ด อ่ะ อันนี้นะ นี่นะคะ เมนูที่เราสั่งมา อาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ อันนี้คือมื้อที่ยังไม่หิว กระเป๋าน่ารักค่ะ คือตอนแรกนึกว่าหมาปลอมอ่ะ เนี่ยทุกคนตอนแรกนึกว่าหมาปลอมมันนิ่งโคตร ตอนแรกบิวเอ๊ะหมาปลอมหมาจริงวะ ตอนแรกพอเดินมาใกล้ๆนึกว่าตัวเนี้ยปลอม ตัวเนี้ยจริงอ่ะสักพักไอตัวนี้ขยับ เห็นไหมมีคนมาเล่นดนตรีตรงนี้ด้วย คือมันคุ้มค่ามากเลยนะสำหรับการแบบมาเดินเล่นมาอะไรอย่างเงี้ย หากใครมาแล้วแบบไม่ได้มากระทัวร์ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้มาที่นี่เมืองโบราณลี่เจียงนะ มุมไหนก็สวยทุกคนที่นี่อ่ะ ยิ่งมืดคนยิ่งเยอะนะคะ ตอนเย็นอะยังไม่เยอะเท่าตอนนี้นะ ตอนนี้คือคนแน่นมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นคนจีนนะคะ ที่เดินเดินผ่านๆกันเนี่ย ได้ยินพูดก็คือเป็นภาษาจีนเนาะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันที่2นะคะของการมาเที่ยวลี่เจียงนะ วันนี้เราจะขึ้นไปบนภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ เดือนเมษานะคะ ตอนนี้บิวมาวันนี้วันที่ 6 เมษา ไม่ใช่ 7 วันนี้วันที่ 7 เมษายนนะคะ ยังมีหิมะอยู่เลย อุณหภูมินะตอนนี้ขนาดยืนอยู่ด้านล่างนะ ก็หนาวแล้วนะคะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบนเลยนะ ก็คือทุกคนจะต้องใส่ เสื้อกันหนาวหนาๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่มีเสื้อกันหนาวมานะ ที่นี่มีให้เช่านะคะ มีให้เช่า ราคา 80 หยวนนะ มีมัดจำ100 หยวนเนาะ มัดจำจะคืนตอนเอาเสื้อมาคืนนะคะ อยู่บนกระเช้าแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวอันนี้เราจะไต่ขึ้นไปยอดเลยนะคะ เราขึ้นมาถึงแล้วค่ะทุกคนขึ้นมาถึงอย่างเป็นทางการ ตรงนี้ระดับความสูงนะคะอยู่ที่ 4,506 เมตรเหรอใช่ไหมใช่ใช่ 4,506 เมตรนะคะ นี่ข้างบนนี้เลยคือเดือนเมษาต้นเดือนเมษานะคะตอนนี้วันที่ 7 เมษาเนาะ คือหิมะเต็มเลยค่ะสวยมากสวยมากค่ะทุกคน เสียดายอ่ะไม่ได้ขึ้นบันได ขึ้นไปข้างบนอ่ะ เห็นไหม มันจะมีบันไดไต่ขึ้นไปจนถึง 4,800 นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าหิมะมันเยอะก็เลยเขาไม่ให้ขึ้นไปเดี๋ยวเราดูบรรยากาศ รอบๆตรงบริเวณนี้กันนะคะคนเยอะมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นมันก็เลยคนก็เลยกระจุกกันอยู่บริเวณตรงเนี้ย
我们断线的功夫，感谢您的配合与支。
ลงจากภูเขาหิมะมาแล้วนะคะเรากำลังจะไป หุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินซึ่งมันจะอยู่แบบใกล้ๆกันเลยนะกับ ภูเขาหิมะนะคะก็คืออยู่ในบริเวณอุทยานเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันต้องเข้าคนละที่ ก็เดี๋ยวเรากำลัง นั่ง กอบเข้าไปละ นี่เลยค่ะทุกคนนี่มันจะเป็นชั้นๆหินปูนแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ฟ้าแล้วนะทุกคน มันเป็นสีเขียวๆสีน้ำตาลไปแล้วอะ ตอนนี้อะ แต่ว่ามุมนี้อะทุกคนมันไม่ค่อยเห็นที่เป็นชั้นๆใช่ไหมแต่ก็โอเคนะ ได้อยู่ อันนี้เป็นจุดชมวิวอีกมุมหนึ่งนะคะทุกคน โอ้โห อันนี้คือแบบเห็นภูเขาแบบใหญ่เลยนะ ตรงเนี้ย ตรงเมื่อกี้เห็นเล็กใช่ไหม แต่เนี้ยเห็นแบบกว้างเลย มุมนี้คือเราได้เห็นแบบสระใช่ไหม แล้วก็น้ำตก แล้วก็ภูเขา คือมุมนี้สวยเอาจริงๆนะ ถ้าใครมานะมาถ่ายมุมนี้นะ สวยจริงๆ ตอนนี้เราก็เลยมาแวะซื้อชาจีสัก นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์กันนะคะ เป็นโชว์ที่โชว์พื้นเมืองอะที่แบบมันอลังการอลังการที่เราเคยเห็นกันในรูปอะโอเค เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไง ได้แล้วชาจี ใช้เวลารอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง อ้าว จบไปแล้วหนึ่งโชว์ค่ะ
走下许愿台，许下你的愿望吧，我们祝福你。我们就在这月罗雪山下等你回来。
ดูโชว์จบแล้วทุกคน เป็นโชว์ที่คุ้มค่ามาก ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะ อลังการ แบ็คหลังจะเป็นภูเขาหิมะ อย่างที่เห็นเลย สวยมาก เหมาะ ถ้าใครมานะคะ ควรต้องมาดูโชว์นี้นะ คุ้มค่าจริง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองโบราณลี่เจียงค่ะทุกคน ก็คือคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้อยู่ที่ลี่เจียงเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะบินกลับกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ตอนนี้บิวเดินมาเมืองโบราณลี่เจียงที่เราไปกันเมื่อคืนนี้นะ แต่ว่าเรามาเข้าอีกประตูหนึ่งซึ่งมันเป็นประตูที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมของเรานะคะ เดินมาเรื่อยๆ ทุกคนปรากฏว่าเรามาเจอเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดเลยค่ะ อยู่ข้างหลังนี้ โหดูดิ คือของกินแบบเพียบเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไง นี่ทุกคนดูโห ดูดิ สตรีทฟู้ดเพียบเลยอ่ะ จะกินอะไรอ่ะ สารพัดเลยอ่ะ เยอะมากค่ะทุกคน เลือกไม่ถูก อันนี้เป็นของหวานนะ ดูข้างบนหน่อย อันนี้เหมือนส้มตำเลยอ่ะ เหมือนตำผลไม้ตำอะไรสักอย่าง เออ ส้มตำจริงๆด้วยทุกคน นี่ เมนู มีเส้นมะละกอด้วยอ่ะ อ๋อ นี่เต้าหู้ทอดนะ ร้านนี้ พวกไม้เนื้อไม้เสียบปิ้งเนี่ย มีเยอะเลยค่ะ มีหลายร้านเลยอ่ะ แล้วเขาก็มีโต๊ะให้นั่งกินหลังร้านด้วยนะ ร้านส้มตำนี่มีหลายเจ้าเลยนะ เมื่อกี้เดินมานี่มี3เจ้าแล้วนี่ อันนี้ยิ่งเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆนะ มันก็จะเจอซอกซอยอีกนะ แยกเป็นแบบนี้อีก โอ้โห ไม่แพ้ไทยเลยนะ สตรีทฟู้ดที่จีน เรื่องของกินนี่คือแบบหลากหลายไม่แพ้ไทยเลย หอยนางรมย่าง นี่กุ้ยช่าย
ไม่น่าจะกิน
น้องหมา ของกินเพียบมากค่ะทุกคนไม่น่ากินอาหารมาเลยอ่ะ คือไม่น่าไปกินร้านอาหารที่เป็นแบบจานๆมาเลยเพราะว่าแบบอันนั้นคือกินซะเต็มอิ่มเต็มอิ่มหนำสำราญเลย เหมือนแบบเต็มท้องแล้วอ่ะ ยัดอะไรไม่ค่อยลงแล้วอ่ะ มาลองสั่งส้มตำนะคะทุกคน แล้วเขาก็ไม่มีรูปให้ดูด้วยอ่ะ ร้านเนี้ย
ก็มีเมนู
มีเมนูภาษาอังกฤษแต่มันก็งงๆนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะรสชาติคล้ายๆบ้านเราไหม
汤圆、酸梅汤。
มาแล้วค่ะทุกคนสั่งก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ สรุปว่าได้เป็น ตีนไก่ กับเส้นมะละกอบางๆ กลายเป็นว่ายำตีนไก่นั่นแหละ นี่หน้าตาประมาณนี้นะ เหมือนจะอร่อยอยู่เด้อ อันนี้เป็นของหวาน มาเรามาลองกินดูนะ นี่ส้มตำของเขาเป็นยังไง เหมือนจะใช้ได้เลยอะ ใช้ได้นะทุกคน มันเหมือนไม่มันไม่มีปลาร้าแต่ว่ามันก็อร่อยอยู่อะ ใช่ไหมเขาไม่ได้ใส่ปลาร้าเนาะ คือรสชาติอะ ไม่เหมือนยำออกไปทางส้มตำมากกว่า ไม่เหมือนยำออกไปทางแบบ ส้มตำเพราะมันเหมือนแบบมันมีรสชาติของปลาแห้งปลาอะไรอย่างนี้ด้วยอะ นั่นแหละทุกคนลองมากินดูนะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นขนมหวานนะ เหมือนเต้าทึง เหมือนเต้าทึงเลย แล้วก็ใส่ธัญพืช แล้วก็ใส่สับปะรดด้วย ใส่แตงโมด้วยนะ รสชาติมันก็จะหวานๆเปรี้ยวๆแบบ งงๆอ่ะ รสชาติแบบงงๆนะ เดี๋ยวเรามาลองกิน ร้านนี้กันนะคะ เป็นนมยักษ์ นี่ แบบนี้ทุกคน นี่ได้แล้ว รสชาติเป็นไง
อร่อยดี คล้ายๆชาจีอ่ะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 ทุ่มแล้วนะคะ เกือบเกือบ5 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินกลับโรงแรมกันแล้วค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าเราก็จะ บินกลับไทยเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย